ไหนๆก็มาแล้วเอาเลยเอาเลยได้ไปน้องไป
เอาเลยไหม
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
อุ้ยหล่อจังเปิดวาร์ปนักฟุตซอลทีมชาติ
เออ แล้วพีเตอร์เล่นตำแหน่งอะไร
เล่นริมเส้นครับ
1 ต่อ 1นี่ผ่านได้เลย
ใช่ถ้าไอ้ต้ารับนี่ผมรับสบาย 100%
อ๋อ มึงไม่น่าขิงกันเองหรอกตามหลัก
เต็มน่อง
ไอเตอร์ ไอคนอำมหิตไอเตอร์ไอคนนิสัยไม่ดี
โอ้โหโอ้คนต้าลุน สวัสดีค่ะโต๊ะเล็กเช็คอินสัปดาห์นี้นะคะก้านนี่ออกเดินทางมารับ2นักฟุตซอลที่หน้าตาดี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 มากนะคะนั่นก็คือน้องเตอร์กับน้องต้านะคะถือว่าเป็นนักฟุตซอลเน็ตไอดอลที่หน้าตาดีประทับใจแล้วก็ผลงานในสนามดีด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้หรือเปล่าว่าวันนี้จะพาไปไหน
ไปบึงตะโก้
อ้าวน้องบอกงี้พี่ไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> ไม่เราไม่ได้เตรียมกันใช่ไหมเราบอกโอ๊ยไม่รู้ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยวงการบันเทิงอ่ะ
อ่ะถึงแล้วนะจ๊ะวันนี้มาที่บึงตะโก้นะโต๊ะเล็กเช็คอินนะจ๊ะวันนี้นัด สองหนุ่มนักฟุตซอลสุดหล่อไว้พี่ต้าพี่เตอร์แล้วก็ สาวสวยด้วยซึ่งสวยน้อยกว่าฉันนิดหน่อย
เสียงคุ้นๆเดี๋ยวกันนะคุ้นๆ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แหม่เสียงหวานมาเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่กันตองพี่ต้าพี่เตอร์สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาเลยไหม
ไหนๆก็มาแล้วเอาเลยเอาเลยได้ไปน้องไป
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เฮ้ยไอ้นี่เห็นคนหล่อไม่ได้หลายครั้งแล้วนะเราอะ
เอาเลย นี่ไม่ชอบ หนูเคยเก็บอาการด้วยหรอ
เออ
แต่ก่อนจะพูดเรื่องความดังไปเป็นนักฟุตซอลได้ยังไง
อ๋อก็จริงๆแล้วอะตอนสมัยก่อน
ไม่ใช่เราไม่ใช่อ่ะน้อง
อ้าวไม่รู้เห็นมองทางนี้
เตอร์ก่อนเลย
ครับจริงๆมีคนชอบเตะฟุตบอลเตะอะไรเงี้ยตั้งแต่
โอ้โห
ถ้าหันมาบอกเตะ
นักเรียน
ใจคอไม่ดีเลยตะกี้ตอนพีเตอร์บอกว่าเป็นคนชอบเตะแล้วมีหางตาเหล่มาทางกูนิดนึงนะตะกี้นะ
นั่งเรียบร้อยเลยอะ ชอบเตะ เออ
อ๋อชอบเตะฟุตบอลอยู่แล้วอีท่าไหนมันไปเปลี่ยนเป็นโต๊ะเล็ก
คือตอนประมาณช่วงม.3 ครับอาจารย์เขาส่งฟุตซอลบ่อยครับแล้วเราก็ชอบครับ
เราอะน้อง
เล่นตามพี่
แล้วทีนี้มันไอจุดเปลี่ยนสำคัญที่ว่าเอาละกูจะเอาดีทางฟุตซอลเนี่ยมันมีแว็บขึ้นมาตอนไหน
ประมาณม.5 ม.6 เราก็เริ่มคิดแล้วเราเห็นพวกพี่ๆในฟุตซอลลีกเนี่ยครับเราก็อยากเล่นครับ
แล้วเวลาเจอในสนามอะ
สู้ผมไม่ได้
จบละแล้วเราไง
แพ้
โอ้ยเหี่ยวจังอะ
มันแพ้
เราสู้เราผมสู้แล้ว
ไม่ไอผลการแข่งขันไม่เท่าไหร่ในสนามอะความรู้สึกเราเป็นยังไง
ผมไม่ ค่อยได้เล่น ลง
ท้อเลยกูท้อเลยไปไม่ถูกเลย
ท้อละหนึ่ง
มีขิงกันไหมสมมติพรุ่งนี้จะเจอกันละ
พักคนละที่อ่ะก่อนแข่ง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มันก็ต้องมีการคุยกันในกลุ่มครอบครัวเรามีไลน์ครอบครัวไหมบ้านอื่นก็มีนะที่มีพ่อมีแม่อยู่อะไรเงี้ย
ไม่ค่อยได้คุยกัน
มีแต่ว่าไม่ได้คุย
มึงไปยังไงวะเนี่ย
คุยต่อหน้ามากกว่า
ไม่รู้มันไม่ได้คุยอ่ะ
ทีมงานเอาสูติบัตรมาดู เคยมีทะเลาะกันไหม
เออมันต้องตีทะเลาะกันดิปกติ
เคยมีทะเลาะกันไหมแบบตีกันหรือเถียงกัน
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันไม่กล้ากับผมอะ
จบเลยอันนี้ไม่สู้เลยเหรอ
ไม่สู้
คือก็ยอมสมมติ
สู้ไม่ได้
อ๋อโอเคจบละ
ตอนเด็ก
ชอบตรงนี้แหละ
เด็กอยู่
ลงแข่งเจอกันไอ้นี่บอกก็พยายามเต็มที่แพ้ พอนี่บอกว่าสักพักนี่บอกสู้ผมไม่ได้นี่บอกไม่สู้ ดีว่าเป็นพี่น้องที่แบบ
ถ้าเรายอมเขาตลอดเลยอะ
ยอม
แล้วงี้เอางี้ถามสเปคสาวของพี่ชายเราเป็นไง
จำหน้าคนที่อยู่ใน IG ได้ใช่ไหมตอบให้สเปคตรงนะใช่มาตาคมอะ
แบบแฟนเขาแหละ เ
ไอ้นี่ตอบ
อ๋อ
ดี๋ยวมีปัญหา
ง่ายนะ ก็แบบแฟนเขาไงเดี๋ยวมีปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ทิ้งไว้เนี่ยแหละ
เป็นใครแฟนเป็นใคร
แฟนชื่อใจครับ
ใจเฮ้ย
ที่ดัง
เห็นเขาบอกว่าดังนี่คนเนี้ย
ในคลิป
ผมดังกว่า
เอ้ยเขามีชื่อเสียงมีอะไรโด่งดังเห็นบอกใน
เฮ้ย
TikTok นี่คนตามเยอะนี่ใช่ไหม
ตามเยอะครับ
แล้วเป็นมีหึงไหมมีหึงแฟนแล้วไหม
ไม่ครับ
ส่วนมากเขาจะหึงผมแทน
ผมหล่อเลยครับ
นี่
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
อีนี่
คุณชอบพี่น้องคู่นี้ป่ะ
มัน
เออมันอีกเอาเริ่ม
ชอบไอ้คำว่าเน็ตไอดอลฟุตซอลเนี่ยมันมาไงพี่เตอร์
เดี๋ยวกลับไปมาตีกัน
มันเป็นช่วงที่ผมติดทีมชาติแบบครั้งแรกเลยครับแล้วแบบเหมือนถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยแล้วคนเขาก็เห็นอะไรเงี้ยครับ
อุ้ยหล่อจังงี้
ก็เอารูปไปลงเพจลงอะไรครับ
อ๋อ
เปิดวาร์ปนักฟุตซอลทีมชาตินี่
แล้วตอนนี้คนติดตามเราเท่าไหร่ละ
200,000 กว่าครับ
200,000 กว่า
แบ่งมาให้พี่สัก 20,000 ได้ไหมตอนนี้พี่ขาด
200,000 กว่านี่ในไหน
ใน Instagram ครับ
พอมีคนติดตามเยอะๆขึ้นเนี่ยสมมติมีสินค้ามาให้เรารีวิวเราเอาไหม
ก็ได้ครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้หมดเลยจบอะไร
ได้ครับ
ก่อนหน้านี้มีเคยรีวิวอะไรบ้างไหม
อย่างงี้
ก็มีพวกแบบเครื่องดื่มแล้วพวกแบบว่าครีมอะไรเงี้ยครับ
โอ้ได้รีวิวครีมนะ
เอ้ยแต่ก็ได้อยู่นะหน้าเขาใสหน้าเขาเด้งอยู่นะ
หน้าตาเขาดีไง หน้าดี มีเล่น MV ก็เล่น
เคยเล่นครับ
เฮ้ย
ยากไหม
ยากกว่าเตะบอลครับ
มันยังไงอะมันต้องแบบไปแสดงเป็น บทบาท
ครับผม
อื่นอะไรเงี้ยหรอ
ต้องทำหน้าทำตาแต่ผมทำไม่เป็นด้วยตอนแรกอะ
<laughs> มีฉากร้องไห้ไหม
ฉากร้องไห้ไม่มีครับ
แล้วพี่ต้ามีไหมมีเขาไหมไม่มี
จะตามรอยพี่ไปเป็นพระเอก MV อะไรเงี้ยบ้างไหม
ไม่ได้ถาม
บางคนอาจจะเฮ้ยหล่อจังเลยมาดูแต่ไม่รู้ว่าเล่นตำแหน่งไหนสไตล์การเล่นเป็นไงถามพี่ต้าก่อนเล่นตำแหน่งอะไรทุกวันนี้
ตัวเป้ากับตัวข้าง
ฮะ
ตัวเป้านี่คือ
ตัวเป้า
ตัวสายยันเลย
เป็นเป้าให้คนอื่นเขายิงอะไรเงี้ยเหรอ
กองหน้าครับกองหน้า
อ๋อกองหน้า
อ๋อกองหน้า
ตัวริมเส้น
แล้วสไตล์การเล่นเราเป็นไงในตำแหน่งตัวรุก
ก็ บังบอลอะไรเงี้ย เลี้ยง
เลี้ยงแล้วยิงไหม
ไม่ยิงทั้งหมดเนี่ยไม่ยิงเลย
ยิงนิดหน่อย
บังบอลอย่างเดียว
ยิงนิดหน่อย แต่ว่าเป็นกองหน้านะ
เขาก็บอกอยู่ก็ไปกองหน้าตัวเป้า
เน้นบังบอลนะเน้นเลี้ยง
บังบอล
ตัว
ยิง
เลี้ยง
assist
อะ
ตัว assist
อ๋อตัวปั้น เป็นตัวจ่ายแล้วพีเตอร์เล่นตำแหน่งอะไร
เล่นริมเส้นครับ
ริมเส้นใช่ไหม1
ครับ
ต่อ 1นี่ผ่านได้เลย
ใช่ถ้าไอ้ต้ารับนี่ผมแบบสบาย 100% ผ่านได้ครับ
อ๋อ
เลี้ยงสบายเลย
แป๊บนึงนะมึงไม่น่าขิงกันเองหรอกตามหลัก <laughs> มึงน่าเก็บ
มันต้องไปด้วยกัน
ไอ้พวกขิงเนี่ยไปขิงคู่ต่อสู้ไอ้บ้า
ไม่เรา ด้วยความที่เขาเป็นนักฟุตซอลไงการเตะลูกบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบถนัดอยู่แล้วแต่เราจะ advance ด้วยการที่ให้น้องเตะฟุตบอลอยู่บนโป๊ะเนี่ยโดยที่ให้เจ๊ดำเป็นเป้าอยู่ตรงนู้น
กิจวัตรของเขา
เตะให้โดนเจ๊ดำ
มันมีอะไรในใจกับฉันเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่ให้เตะเจ๊ให้ล่วงก็ดีเท่าไหร่ละ
ก็ต้าเขาคงไม่มีนะในใจกับเจ๊
เต็มข้อเต็มข้อเต็มข้อ
<laughs>
นะเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมนี้สองคนนี้จะทำได้ดีแค่ไหนกับโต๊ะเล็กเช็คอิน พร้อมยัง
พร้อมดิโอ้
ไม่ถามตัวเองว่ากูพร้อมหรือยังเนี่ยจะโดนเขาเตะอัดเนี่ย
เออ
กติกาคือเดี๋ยวให้เตะ5ลูกเดี๋ยวเจ๊ไปอยู่ตรงเกาะนู้นเป็นเป้าให้พวกเธอถ้าเธอจะใจไม้ใจระกำกับเจ๊ก็ขอให้เต็มข้อเถอะ
ครับ เออน้องนี่หวดไม่ยั้ง
แต่ถ้าใจไม่ถึงพอว่าเอ้ยกลัวว่าเดี๋ยวเจ๊จะเจ็บหรือเปล่าจะแม่นหรือเปล่าอย่างนี้ก็เตะแบบออกแบบมั่วๆไปแล้วแต่อันนี้นะ
ดูแววตาดูแววตา
แววตาไม่เสียงกัดฟันมัน ทีนี้พี่กาตอง
ครับ
เดี๋ยวเขาเป่ายิงฉุบ
ได
ใคร้เตะก่อนใครจะอำมหิตก่อน เชิญฝังฉุบกันเลย เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาก่อน
เอาก่อนเลย
เขาก่อน เอา เจะเป่าทำไม
แป๊บนึงนะ
ผมชนะไงผมเลือกได้
เอาชนะได้เลือกใช่ไหมชนะให้คนแพ้เตะก่อนนะ
งั้นก็เจ๊ไง
เป่าเพื่อ
เป่าเพื่อเหรอเป่าเพื่ออะไร
เอางี้อ่ะเดี๋ยวเจ๊ไปเตรียมตัวตรงเกาะกลางแล้วกันทีนี้ให้สองคนนี้เขาไม่ต้องซ้อมเยอะนะกูรู้แล้วว่ามึงเก่งกูรู้แล้วว่ามึงเก่ง
ครับ
พยายามเตะให้มันออกมั่วๆซั่วๆไป
หน้าเป้า หน้าเป้า
นะ
เราบอกแล้วตัวลุกก็หน้าเป้า
หน้าเป้าเลยทีเดียวเชียวนะจะจัดให้อย่างสาสมใจเลย
เอาเลยป่ะพี่
เตรียมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อนเราดูส่วนตัวนะ
เจ๊ดำเขาร้อน
อ๋อกลัวจะดับร้อน
ครับ
อย่ากลัวเจ๊ร้อนกลัวเจ๊โดนดีกว่า
พร้อมแล้วนะไปลูกแรก เต็มเงา
ไอเตอร์
ไม่โกรธกันนะไม่โกรธกันเนาะ1 คะแนนเดี๋ยวไปดูคะแนนที่2จะได้หรือเปล่าไป1 2 3ไป โอ้ยลมช่วย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ทำเสียง
ยังต้องฝึกอีกเยอะไอ้น้อง
ไปลูกที่3 1 2 3อุ้ย
ตะกี้จะกระโดดช่วยอยู่แล้วนะเสียดายจังเลยอ่ะ
เอา ยืนให้มันอยู่ก่อน
อ๋อเหรอ
อ๋อ ลูกนี้เป็นลูกที่4
ครับผม
1 2 3สงสารคนเก็บบอลที่เหรอเตะให้โดนเจ๊หน่อย ลูกสุดท้าย ลูกนี้จะได้อีก1 แต้มไหม ไป Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. ไป ไม่เจ็บ
ไม่
ไม่เจ็บ
ยังไม่มาดูกูอีก
สรุปแล้วได้มา2 ลูกแต่เอาที่จริงๆเลยนะตอนเนี้ยคือ เจ็บ ขึ้นไม่ได้
ไอคนอำมหิตไอเตอร์ไอคนนิสัยไม่ดีพวกชอบทำร้ายคนอย่างเจ๊ กี่ลูกตะกี้กี่ลูก
สองลูกครับ
2 ลูกจาก5 ลูกเท่ากับมี2 คะแนนนะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเจ๊จะมาโดนคนเดียวไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เขาเรียกอะไรเพศทุกเพศมันต้องเท่าเทียมกันเพราะนั้น ไปการตองมึงโดนแน่ ขอเน้นๆแน่นๆนะแบบอื่นที่เจ๊โดนเอาให้แบบพอโดนโบ๊ะแล้วมันลงน้ำไปเลยตอนนี้ต้องบอกงี้ต้องบอกพี่ต้าก่อนว่าครีเอทีฟเราเนี่ยที่มาเป็นคนคิดเกมทั้งหมดเนี่ยก็ต้องไปรับกรรมด้วย จะให้
ได้ดิก็เป็นคนคิดอ่ะ
ให้มันโดนให้มันยืนตรงนั้นน่ะแต่ว่าเตะยังไงก็ได้ให้โดน2 คนน่ะให้แม่งร่วงน้ำไปทั้งคู่เลย ค่าตัววันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเจ๊โปให้อีก2 เท่า
เอายังไปทางไหนบอกพี่ก่อน
3 2ไป เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นอ่ะ
3 2ไป เดี๋ยวไม่ได้โดนแล้วทีเนี้ยตัวคนเดียวแล้วบอกให้ ไปผลักเขาทำไม
โอ้โหไม่กล้าเตะ
ตกแล้วไง
ฮะ
ไม่กล้าเตะ
ตกแล้วก็จบแล้วไง
ไม่ได้ตามกติกา3 2ไป เอ้ย เอ้ย
ลง
จริงๆโดนนะจริงๆโดนนะหลบนะเนี่ยหลบ
สัญชาตญาณทำฟุตบอลมาเยอะ
โอ้โห ไปเก่งกาจซะแล้ว อ่ะลูกต่อไป3 2ไป ไอ้นี่ชอบหลบอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อ้าวก็ไม่ได้มีว่าให้หลบได้ไม่ใช่หรอ
เอานะพร้อมนะ3 2ไป3 2ไป ทำได้ดีมาก นะพิธีกรหญิงแล้วนะ
อ๋อขนตาหลุด
ขนตาหลุดไปข้างแล้วตอนนี้
โอ้ขอโทษโอ้ขนตาหลุด
แป๊บนึงนะ
คะ
ซื้อร้านไหนล่ะขนตา
ทำไมอะคะ
พรุ่งนี้กูจะไปเผาร้านทิ้ง
อ๋อ
โอ้โห
คือลงน้ำคุณภาพดี
อ๋อเหรอ
นะคะเวลาลงน้ำต่อให้ใช้กาวติดขนตาที่กันน้ำแล้วก็ยังหลุด
โอ้โห น่าอยู่หรอกติดยี่สวยดี
สวยสวยสวยไหมสวยใช่ไหมโอเคโอเค
สวยโอเค
อ่ะถือว่าได้
แล้วก็กิจกรรมวันนี้โต๊ะเล็กเช็คอิน challenge ทั้งคู่พี่น้องเขารักกันเขาไม่ยอมแพ้ไม่ยอมชนะกันเขาเสมอไป2-2นั่นเองถามพีเตอร์ก่อนวันนี้สนุกแค่ไหนกับโต๊ะเล็กเช็คอินวันนี้
ค่ะ เขาก็เสมอกัน
สนุกมากครับ
สนุกตอนโดยเฉพาะตอนเตะอัดบอลเตะเจ๊ดำเนี่ย
ใช่ครับ
มึงเป็นคนซาดิสเตอร์กูบอกให้มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้เชิญเลยพีเตอร์
ก็อยากให้ฝากติดตามผลงานในสนามของผมด้วยครับก็ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ฝากเชียร์ด้วยนะพีเตอร์นะทีนี้สุดหล่อ ยังไงวันนี้สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกนี่หน้ามันสนุกแล้วนะ
สนุกสนุก
สนุกนะสนุกนะสนุกนะ
ที่สุดในชีวิตแล้วนะ นี่100%เต็มนะ
ขอสัก 150% วะสนุกไหมวันนี้
สนุกมากสนุกมาก
นี่เพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วอ้าวมีอะไรอยากบอกแฟนๆโต๊ะเล็กเช็คอินหรือแฟนๆที่ติดตามพี่ต้าอยู่ตอนนี้เชิญเลย
ก็ฝากติดตามผมด้วยครับก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ฝากติดตามสองพี่น้อง
ครับ
เขาเรียกอะไรนะเน็ตไอดอลฟุตซอล คู่นี้
นะคะ
ฝากไว้ด้วยตาเตอร์นะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งคู่เลยขอบคุณมากจ้า ก่อนจะไปเนี่ยเราต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เรามาพึ่งที่บึงตะโก้เนี่ย
ถูก
มีเจ้าของด้วย
อ้าวเจ้าที่เจ้าทางจุดธูป่มา
ไม่ใช เจ้าของสถานที่
อ๋อเจ้าของสถานที่
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่กรณ์เชิญพี่กรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ พี่กรณ์นี
พี่กรณ์สวัสดีครั่บพี่กรณ์เชิญตรงกลางเลยครับพี่กรณ์
กราบขอบพระคุณ
พี่กรณ์ตรงกลางเลยครับครับผม่
ที เกื้อหนุน
ว้ายพอแล้ว
ครับ
ถึงว่าไอ้นี่ไปทุกที่เลยนะเราอยู่เป็นจริง
ได้มาเดินสายเดินสายนะคะ
สอบถามพี่กรณ์นิดนึงฮะ
ครับ
บึงตะโก้เนี่ยเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับพี่
ปกติถ้าฝั่งนี้นะฮะเป็นฝั่ง กีฬาทางน้ำประเภทบอร์ดยืนพาย
ฮะ
SUP
ฮะ
นะฮะก็จะเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่ม นะฮะค่าบริการแค่400 บาทไม่นับชั่วโมง ฝั่ง wakeboard ที่เดี๋ยว ทั้งสองคนจะต้องไปลองดู
จะมูฟไปเดี๋ยวจะมูฟไปสองคนนี้เขาอยากเล่น
นะฮะก็จะเปิดวันธรรมดาเที่ยงถึง 4ทุ่ม
ค่ะ
ฮะ
นะฮะวันเสาร์อาทิตย์เปิด10โมงเช้าถึง4ทุ่ม
ค่ะ
โอเค
ครับผม
แล้วติดตามมีช่องทางการติดต่อติดตามยังไงครับพี่กรณ์เชิญเลย
ครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook Taco Lake นะฮะ
ค่ะ
ก็สถานที่ตั้งอยู่แถวแถวสุวรรณภูมิไม่ไกลครับ
ฝากด้วยฝากด้วยนะโอ้เป็น
เดินทางสะดวก
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเรานะวันนี้ขอบคุณพี่กรณ์นะคร
ครับผม ยินดีครั
ขอบคุณนะค
บ
ับครับผม
ะ
อ่ะโต๊ะเล็กเช็คอินลาไปแล้วนะเดี๋ยวไปลุยฝั่งนู้นต่อฝั่ง wakeboard นะขอบคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไป ลุยเลย ครับ
Subscribe ติดตามมาด้วยกับคราวหน้าจะไปเช็คอินที่ไหนกับโต๊ะเล็กเช็คอินวันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า
เช็คอินเย้สวัสดีครับลุย